โอเคถ้าเกิดว่าอารมณ์ดีมีความสุขกันแล้วไปฟังเพลงต่อไปกันเลยฮะเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่ามอบให้กับอุทัยธานีทุกคนเลยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับ ได้ยินคำว่าคิดถึงจากคนที่แสนคิดถึงเมื่อไรก็ซึ้งแต่เธออย่าเพิ่งวางสาย รบกวนได้ไหม มีความในใจจะถาม ก็มีอยู่คำถามเดียวก็ยังเป็นคำถามเดิมเป็นไรไหมเธอ ถ้าจะถามเธออีกครั้ง รบกวนหน่อยนะ ช่วยบอกฉันหน่อย นะเธอ ฉันเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่าแต่ฉันคิดถึงเธอ เป็นคนแรกเสมอ คำว่าคิดถึง ของเราเท่ากันไหมเธอ บอกให้ชื่นใจ สักนิดหนึ่งจะได้ไหม ก่อนนอนเธอคิดถึงใคร ตื่นมาเธอคิดถึงใคร กระซิบก็ได้ ถ้ากลัวใครจะได้ยิน รบกวนหน่อยสิ ช่วยบอกฉันหน่อย สิเธอ ไหนๆแล้วก็ไหนๆนะฮะ นานๆทีมาเจอกันชาวจังหวัดอุทัยธานีนะครับ อ๊อฟขอมอบรางวัลตรงนี้ขอมอบของขวัญนี่ถือเป็น ของขวัญปีใหม่นะฮะสคสของปีห้าแปดนี้ใครอยากได้ มารับหน้าเวทีครับ ขออนุญาตไม่โยน โอเคครับ ฉันเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่า แต่ฉันคิดถึงเธอ เป็นคน กเสมอ คำว่าคิดถึงของเราเท่ากันไหมเธอ บอกให้ชื่นใจ สักนิดหนึ่งจะได้ไหม ก่อนนอนเธอคิดถึงใคร ตื่นมาเธอคิดถึงใคร กระซิบก็ได้ ถ้ากลัวใครจะได้ยิน รบกวนหน่อยสิ ช่วยบอกฉันหน่อย สิเธอ รบกวนหน่อยสิ ช่วยบอกฉันหน่อย สิเธอ ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับ เชื่อไหมว่าทุกคนที่มาหน้าเวที ได้กันแบบครบมากๆ เออถ้าออกมากว่านี้อีกหนึ่งคนนี่ไม่ได้กลับบ้านแล้วนะฮะ หรือถ้าออกมาอีกอีกคนนึงนี่สงสัยต้อง <laughs> ต้องเป็นแบงค์ร้อยแล้วไหม ถามจริงถ้าให้เลือกนะครับ ระหว่างของที่ได้เมื่อกี้กับอันเนี้ยอันไหนดีกว่ากันฮะ ของเขามีครูครับ ให้ไม่ได้ นะฮะ มีความสุขกันไหมครับ ขอเสียงอีกทีได้ไหมฮะชาวมิตซูบิชิที่รักทุกท่านขอเสียงหน่อยครับ อีกทีได้ไหมดังๆเลยเสียงดังตังมา มีแฟนขอให้แฟนรักแฟนหลงมีเจ้านายให้เจ้านายรักเจ้านายหลง <laughs> นะฮะ ก็ถือเป็นเป็นวันที่อากาศดีๆอีกครั้งหนึ่งของประเทศไทยเนาะ ถามหน่อยฮะเอ่ออุทัยธานีตอนนี้อากาศดีไหมฮะ หนาวไหม กลางคืนนี่ยังหนาวเลยเนาะ กรุงเทพก็หนาวเหมือนกันโอ้ บอกได้เลยว่าส่งถือเป็นสัญญาณสัญญาณดีฮะที่ที่ปีนี้เราจะมีโอกาสได้มีความสุขทั้งปีอากาศก็ดี เดี๋ยวเงินดีด้วย มีใครชอบไหมฮะเงินดีๆอ่า โอเค ต่อไปจะจัดเมดเล่แล้วนะ มีความรู้สึกว่าแบบ บางจังหวัดนะครับบอกว่าต้องร้องเพลงช้าเท่านั้น บางจังหวัดบอกห้ามห้ามร้องเพลงช้าจังหวัดนี้เป็นยังไงฮะ เอาหมอลำเลยไหม ไม่มีนะไม่มีเราคนภาคกลางของเราต้องเพลงแบบไฮโซไฮโซใช่ไหม มา งั้นเรามา แดนเซอร์หายไปแล้ว